สวัสดีค่ะ เบื่อทำไง กักตัวอยู่กับบ้าน work from home หยุดเชื้อเพื่อชาติ บางคนก็เป็นเดือนแล้วนะคะ เริ่มเบื่อแล้ว วันนี้จะมาแชร์วิธีแก้เบื่อแก้เซ็งสัก 3-4 วิธีนะคะ วิธีแรก คิดซะว่าเป็นโอกาสที่เราได้กลับมาดูแลตัวเอง เสริมสวย บำรุงผิว ออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก จัดบ้าน จัดสวน ปลูกต้นไม้ ดูแลสัตว์เลี้ยง ฝึกทำกับข้าว ฝึกทำงานฝีมือ เยอะแยะเลยค่ะ น่าสนุกทั้งนั้นเลย ข้อ 2 หาโอกาสฝึก skill ความรู้ใหม่ๆ ที่เราอยากทำ อยากเรียนรู้ โดยเฉพาะ skill เกี่ยวกับโลกดิจิทัลนะคะ ข้อ 3 นั่งสมาธิ สวดมนต์ การสวดมนต์ไม่ว่าจะสวดที่ไหน ก็จะเป็นการทำให้สถานที่ที่คุณนั่งสวดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ และถ้าสวดดีๆ เทวดาก็จะมาร่วมฟังร่วมสวดด้วยนะคะ ข้อสุดท้าย หาอะไรใหม่ๆทำ หลังจากจบวิกฤตโควิด-19 นี้แล้ว โลกของเราจะเปลี่ยนไปนะคะ ไม่มีใครฟันธงได้ว่าเปลี่ยนแค่ไหนยังไง แต่เปลี่ยนแน่นอนนะคะ เราควรจะเตรียมตัวไว้ โอกาสเป็นของคนที่พร้อมกว่าเสมอ แทนที่เราจะนั่งเบื่อ นอนเบื่อ ทำอะไรใหม่ๆดีกว่านะคะ ไว้รอโอกาสดีๆ สิ่งที่นำมาแชร์ในวันนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างกับคนบางคนนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชม ขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจ คลิปนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ